สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันค่ะกับช่องนิชาเหรียญโปรยทานค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกบัวกันนะคะ ซึ่งก็วันนี้เป็นดอกบัวสีชมพูกับสีเขียวนะ <laughs> เพราะว่าลูกค้าอยากได้นะคะ เราก็เลยมาลองทำพร้อมกันเลยนะคะสำหรับดอกบัวของเรา ใช้สีชมพู สีชมพูตรงกลางนี่ใครจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะใช้เป็นสีอะไร เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นของตาละคังค่ะ เบอร์2สีชมพูนี่ สวยมาก สีสดนะคะสำหรับตาละคังน่ะ ถ้าเราทำดอกไม้เนี่ย จะเหมาะมากเลย เพราะว่าสวยนะ <laughs> ออกมาแล้วสวยมากนะคะ ตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ความยาวประมาณ70เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็พับครึ่งค่ะ พับแบ่งครึ่งเลยนะคะ ทั้ง4เส้น ปลายตรงนี้เราก็ตัดเป็นปลายแหลมนะคะ เพื่อที่เราจะได้สอดง่ายขึ้น เรามาเริ่มต้นในขั้นตอนแรกก่อนนะคะ คือขึ้นฐาน4ค่ะ นำเส้นที่1น่ะมาคล้องเส้นที่2นะคะ เนี่ยทางขวามือเราคล้องไปนะคะ เราก็นำเส้นที่3ค่ะ มาคล้องเส้นแรกนี่ หรือเส้นที่1ของเรานะคะ เส้นที่4ค่ะ เดี๋ยวเราก็นำเส้นที่4มารอดก่อนนะคะ รอดไปตรงเส้นนี้ค่ะ เราก็คล้องในเส้นที่3เลย เราก็จะได้ฐาน4มาแล้ว ฐาน4ทุกคนน่าจะทำกันได้นะคะ เพราะว่าเป็น ขั้นตอนแรกในการทำเหรียญโปรยทานในรูปแบบต่างๆเลย เมื่อเราได้ฐาน4มาเราจะขึ้นฐาน8กันนะคะ หยิบเส้นใดเส้นหนึ่งมานะคะ เส้นด้านบนนะ หยิบมาแล้วเราก็ พาดเฉียงไปค่ะ ระหว่าง2เส้นนี้นะ เนี่ย2เส้นนี้ แบบนี้เลย ทำเหมือนกันทั้ง4เส้นค่ะ เส้นที่3ค่ะ วางเฉียงลงมานะคะ เส้นที่4เดี๋ยวเราต้องสอดล็อกริบบิ้นกับเส้นที่1ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราดึงให้กระชับแล้วเราก็ได้ฐาน8กันมาเป็นที่เรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเราขึ้นส้มเลยนะคะ หยิบมา1เส้นก่อนค่ะ เส้นที่2ทับเส้นแรก เนี่ยเราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด4เส้นแบบนี้ค่ะปล่อยเส้นแรกลงค่ะ แล้วก็หยิบเส้น ด้านล่างขึ้นมาวางทับ ด้านบนเลย ปล่อยเส้นแรกลงนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบทุกเส้นเลยค่ะ ถ้าใครทำส้มได้ก็น่าจะทำตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าเราจะ ขึ้นแบบลูกส้มนั่นเอง เมื่อเรา ปล่อยเส้นแรกลงไปเราเหลืออยู่3เส้น3เส้นนี้เดี๋ยวเราต้องสอดเข้าไปในห่วงนี้นะคะ ห่วงเราก็มีอยู่3ห่วงเหมือนกันนะคะ เราจะสอดเส้นแรกก่อนเลยนะคะเส้นแรก เข้าไปในช่องแรกค่ะ เส้นที่2เข้าไปในช่องแรกแต่ออกในช่องที่2นะคะ ไปในช่องทางเดียวกันนี่แหละแต่ปลายริบบิ้นออกอีกช่องหนึ่ง เส้นที่3ก็เข้าทางเดียวกันนะคะแต่ไปออกในช่องที่3ค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วเราก็มาดึงให้กระชับนะคะ เมื่อเราดึงกระชับแล้วเราก็ได้ลูกส้มมาละครึ่งลูกนะนี่เป็นแบบนี้เลยไหมบอกแล้วว่าสีชมพูสวยมาก พลิกกลับด้านมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไป หยิบมาเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ เราก็นับไปนะคะ3เส้น แล้วก็วางพาดไปค่ะเส้นที่เราหยิบไว้นะคะเหมือนกันค่ะ นับก็1 2 3แล้วก็วางพาดไปค่ะ ทำให้ครบ ทุกเส้นเลยนะคะแต่ก็เราจะเหลืออยู่3เส้นเมื่อเราทำกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะเพราะว่า3เส้นนี้ เราจะต้องสอดล็อกริบบิ้นนั่นเองนะคะ3เส้นสุดท้ายแล้ว เส้นแรกสอดในช่องแรกนี้เลยนะคะตรงนี้เลยเนี่ย เส้นที่2ก็เข้าช่องแรกนะคะแต่ว่าออกในช่องที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายก็เข้าช่องแรกเหมือนกันนะคะมาช่องแรกแล้วก็มาออกในเส้นที่3ค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้ว เมื่อเราดึงกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ เราได้ส้มมาแล้วนะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะจะมี เรียกว่ามีรูตรงนี้นะคะ ตรงกลาง คือเราเอาไว้ใส่เหรียญนั่นเอง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราสอดล็อกริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานของเราเนี่ยแน่นขึ้นนะคะ สอดตามแนวริบบิ้นค่ะ อันนี้ไม่ยากนะคะ สอดไปจนครบทุกเส้นเลยค่ะ ถ้าเราทำส้มได้นะคะ เราก็ ทำตรงนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่า เราทำเหมือนลูกส้มนั่นแหละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำเหรียญมาใส่นะคะ ใส่เหรียญอะไรก็ใส่เลยนะคะ เหรียญบาท 2 บาท อันนี้ก็แล้วแต่ แต่อันนี้วันนี้เราใส่เหรียญ5 เพราะว่าลูกค้าอยากได้นะคะ เมื่อเราใส่เหรียญไปแล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการทำกลีบบัวแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมาเลยนะคะ เราจะเริ่ม จากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ได้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ หยิบมา1เส้นแล้วก็ ม้วนพับไปนะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ หรือจะพับไปด้านหน้าก็ได้ แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ พับไปแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราเว้นนะคะ ประกะก็ว่ากะประมาณความกว้างเนี่ยให้ ริบบิ้นของเราสอดได้นะคะ แล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเนี่ยแบบนี้เลย บิดอีกครั้งหนึ่ง สอดในเส้นถัดมานะคะ เราก็จะได้กลีบบัวมาละนะคะ กลีบแรก ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ครบทุกเส้นเลยก็คือ8เส้นนั่นเอง บิดไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดอีกครั้งหนึ่ง ใช้หัวแม่มือกดไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็สอดในเส้นถัดไปค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะนี่เราได้มาแล้ว2กลีบ เดี๋ยวเราค่อยมาดึงที่หลังก็ได้นะคะ สอดให้ครบก่อน พับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้ สอดในเส้นถัดไปค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนครบทุกเส้นนะคะ เราก็ทำประมาณสัก4รอบนะคะ แล้วแต่นะคะว่าเราจะได้อยากได้ดอกบัวเนี่ยบานขนาดไหนกัน จะมากกว่า4รอบก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย ริบบิ้นก็เลือกได้ตามสีสันที่ตัวเองอยากได้นะคะ ตรงนี้อยากจะเป็นสีอื่นก็เลือกได้เลยนะคะ จะเป็นสีเหลืองก็ดีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าริบบิ้นของเรานี่ เลือกได้สีสันตามใจชอบเลยค่ะ แต่วันนี้ที่ใช้สีชมพูเพราะว่าลูกค้าอยากได้สีชมพูกับ เป็นดอกสีชมพูแล้วก็ใบเป็นสีเขียวนี่แหละ <laughs> ใบหรือกลีบนอกของเรานะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ดูหลายๆรอบก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำได้เอง อันนี้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับ การทำดอกบัวนะเพราะว่า เหรียญโปรยทานน่ะมีแบบให้เลือกทำมากมาย เราก็ค่อยๆหัดทำไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำเหมือนกันทุกรอบเลยนะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทุกรอบเลยสำหรับกลีบดอกบัว เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วเราก็มาดึงค่ะ ดึงแต่งกลีบให้สวยงามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอดล็อกริบบิ้นกันแล้ว เราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ นี่คือด้านหลังนะ เราจะใส่เหรียญที่หลังก็ได้ เพราะว่า ตรงนี้จะอยู่ด้านหลังเลยนะคะ สอดล็อกริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ริบบิ้นเหลือ เราก็จะตัดออกนั่นเอง เมื่อเราทำชำนาญขึ้นเรื่อยๆนะเราก็ ลดความยาวของริบบิ้นลงมาก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเหลือเศษริบบิ้นเยอะ ตัดทั้งหมดเลยนะคะ8เส้น เดี๋ยวเราจะทำ กลีบดอกเนี่ยชั้นต่อไปนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ตัดริบบิ้นมาค่ะ ประมาณสัก60เซน70เซนก็ได้นะคะ ตัดมายาวมากๆก็จะ เรียกว่า เราจะ สอดยากนั่นเองนะคะ เราก็สอดไปค่ะ ตรงแนวริบบิ้นตรงนี้เลยนะคะ ให้ไปโผล่นะ ให้ไปโผล่ ให้ไปออกในช่องที่3ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนกับกลีบในชั้นแรกเลย พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมาสอดในกลีบชั้นแรกเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงที่เราเว้นริบบิ้นไว้นั่นแหละ ที่บอกว่าจะไว้สอดริบบิ้นเนี่ย เราก็ สอดลงไป เราก็ได้กลีบที่2แล้ว ชั้นที่2ตรงนี้นะคะ ที่เราจะ เอาไว้สอดริบบิ้นในชั้นถัดไปค่ะ เราก็สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมา ออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามกัน เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ บิดไปนะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นมาสอดตรงกลีบถัดมาค่ะ อันนี้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าทำชั้นแรกได้ก็ ทำชั้นที่2ได้นะคะ เพราะว่าทำเหมือนกันทั้ง4ชั้นเลยนะคะ หรือใครจะทำมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าต้องการดอกใหญ่ๆนะ อันนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ ทั้ง4ชั้นที่เราต้องการนะ สำหรับกลีบดอกบัวของเราค่ะ ถ้าริบบิ้นของเราเหลือสั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ ตัดริบบิ้นมาต่อกันนะคะ โดยใช้กาวสองหน้าแบบบางค่ะ ตรงนี้ริบบิ้นของเราเหลือสั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ต่อริบบิ้นก็คือตัดริบบิ้นมา ต่อกันได้เลย ใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ เมื่อเราต่อริบบิ้นเสร็จก็ทำเหมือนเดิมนะคะ จนครบทั้ง4ชั้นของเราละสำหรับกลีบดอกบัวนั่นเอง ซึ่ง เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อยากได้ดอกเล็กดอกใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับการทำกลีบของเราเนี่ย ปลายด้านหนึ่งต้องตัดปลายแหลมนะคะ เราจะได้สอดกันง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำกลีบชั้นสุดท้ายก็คือใช้สีเขียวนั่นเองนะคะ เราได้มาละดอกประมาณนี้นะคะ ใครอยากได้ดอกใหญ่กว่านี้ก็ทำไปอีกนะคะ เหมือนเดิมล่ะ เราใช้สีเขียวนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายเราก็สอดมาเหมือนเดิม ทำแบบขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนสีริบบิ้นแค่นั้นเองนะคะ สีริบบิ้นนี่เราจะใช้เขียวอ่อนเขียวแก่เลือกได้ตามใจชอบนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ บิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่คือความยุ่งยากของการที่เราตัดริบบิ้นยาวนะคะ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ริบบิ้นก็จะพันกันนิดๆนะคะ สีเขียวก็จะเป็นริบบิ้นของตาละครังเหมือนกันค่ะ เขียวมากเลยนะคะ มีเขียวอ่อนเขียวแก่อันนี้ก็เลือกได้ตามใจชอบ ทำไปเลย1รอบแค่นั้นนะคะ สีเขียวเราใช้แค่รอบเดียวพอ คือรอบสุดท้ายแล้ว แต่วิธีทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้มาแบบนี้ สอดล็อกริบบิ้นนะคะ เราก็จะทำให้ครบทั้ง8กลีบเลยนะคะ กลีบดอก บัวของเราเนี่ย ทำเหมือนกันขั้นตอนเดียวกันนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนสีริบบิ้นแค่นั้นเอง เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สอดล็อกริบบิ้นเหมือนเดิม เราเสร็จเรียบร้อยแล้วมา <laughs> ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำกลีบดอกบัวของเรานะคะ ก็ถ้าเรา ทำจริงๆอ่ะก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะคะ กว่าจะได้แต่ละดอกนะคะ เพราะว่าเราใช้ริบบิ้นเยอะเหมือนกันนะ ลองทำดูนะคะ น่าจะทำกันได้ ดูหลายๆรอบเดี๋ยวก็เข้าใจกันเองนะคะสำหรับการทำเหรียญโปรยทานดอกบัวดอกบัวนะคะ สีนี่สวยมาก สีชมพูแจ่มเลย ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ